ติดต่อห้องพัก ติดต่อห้องพักนะครับ
เอ๊ะสั่งอาหารเรื่องเรื่องอื่นบ่มีแขก
สบายดี
โดย
ติดต่อห้องพัก
โดย ลูกค้าอยากได้เป็นบังกะโลหรือเรือนแพ ได้จองมาบ่
บ่ทันได้จอง บังกะโลหรือเรือนแพเพิ่นว่า
บังกะโล
บังกะโล
บังกะโลเจ็ดร้อยบาท
สี่แสนห้าสิบห้าพันกีบ
เอา
ฮะ
ถ้าเป็นเงินกีบสี่แสนห้าสิบห้าพันกีบ
เงินกีบเหรอ
สี่แสนห้าสิบห้าพันกีบ เอาเจ้าหน้าไผไว้ในเขาถือกล้อง
หนึ่งสอง
นับเอาหลายๆแล้ว
สี่ห้า
ทำเงินบ่ได้เมื่อได้อ
<laughs> เลยขอบใจ
เดี๋ยวมาต่อให้
สี่แสนห้าสิบห้าพันกีบ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล่มจากสี่ทุกมือเลยวะ
หากะล่มมื้อนี้เจ้า
บ่ หนาวบ่ย่านย่านล่มนะ
เมื่อวานนี้ฮ้อน
อันนี้เขามีอาหารเช้าให้
เออ
ลูกค้าเลือกเลยได้สองจาน
ไอ้น้อยมิน
ให้เขียนอย่างเนี่ยอ๋อให้เลือกเอา
เมน
ได้จักอย่างอะ
ได้สองอย่าง
อ่ะเต้เลือกเอารถ ได้สองอย่าง เอาคือกันวะ
คือกันบ่
เออเจ้ากินยังไงกินนั่นแหละ ลูกค้าหลายวะช่วงนี้
โดยหลายอยู่ บ่ เออยาย
บ่ได้ใส่บัตรเนาะ
ขอขอไลน์ลูกค้าหน่อย
ไลน์
ไลน์ติดต่อ
เขาขอเบอร์เจ้านะ
อ๋ออยู่กับเป็นไลน์นี่
มีหมกอีก
<laughs> ขอไลน์ติดต่อไลน์มันเป็นเบอร์นะ
โดยเดี๋ยวให้น้องเป็น
อ่าได้
อ่าไป
add ไลน์มาได้วะ
ได้ได้สแกนเอาเนาะ
add ไลน์ได้
บ่โทรศัพท์เขา add ไลน์บ่ได้
เออเดี๋ยวถ่ายถ่ายรู้ปเอา
โอ โดย
เดี๋ยวถ่ายรูป คิว อาร์
โห คิว อาร์ code
มัน
สิวะ
สี่สี่หก บ่ฮอดบ่สี่ห้า ห้าแสน
ขอบใจ
อ่าไว้บ่
สัตว์ปะ
นัดอยู่ในเมือง เอาส่งคืน
ตกใคร
เอามันเกินปะ บอกว่าให้นับเอาได้หลายเห็นบ่ล่ะนะ
อ่า
คือว่าสี่ไหววะ
เออ
เอาดีๆได้
ลูกค้าเอามอไซค์มาเหรอคะ
โดย
มอไซค์ขับไว้ข้างใน
มีแต่เงินเราตีอยู่นี่
ห้องเลย
เออ
ข้างในเลยเดี๋ยวน้องเขาพา
เออเดี๋ยว เดี๋ยวสิออกไปอยู่
ขอให้แม่นแบบนั้นเด้อ
ขอนับ ขอนับสี่ใบ
โอ้ถูกแล้วล่ะหาไว้
จ้ะไอ้คุณไปนับอีกที
นับ ก็ได้มาแล้ว
กล่องได้ของในกล่อง เดี๋ยวพาไปห้องจ้ะแล้วเรา เพื่อลูกค้าลืมเครื่องลืมของ เดี๋ยวพาไปห้อง
โดย
ครบแสนหนึ่งเลย บอกครบแสนหนึ่งเราอันนั้นนั่นไหน
เดี๋ยวให้น้องพาไปห้อง ป๊าดลม ท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ อีกจุดเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนสปปลาวนะครับ
ลูกค้าเอามอเตอร์ไซค์มาเหรอคะ
โดยแต่ว่าสิขี่ออกไปอยู่
อืม
ก็เลยจอดข้างนอก
อืม ถ้าลูกค้ากลับไปพักที่ห้องก็ขับเข้ามาตรงนี้แล้วก็ไปจอดที่ห้องได้เลยนะ
โดยโดย เอาขึ้นไปทั้งห้องเลยวะ
ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าลูกค้าบ่เมื่อยที่จะเอาขึ้น
อันนี้เป็นห้องน้ำ อ๋อ
อันนี้เป็นห้องน้ำรวมในห้องค่ะมีห้องน้ำ
อ๋อ
พร้อมในห้อง
โดยเลย โอ้น้ำสีฟ้าคราม
อันนี้ใบเซ็ตค่าห้อง ถ้าลูกค้าจะไปเล่น zipline ได้ส่วนลดคนละสิบเปอร์เซ็นต์
โดย
เอาไปเซ็ตอันนี้ไปแล้ว
ข้างล่างมีพายเรือแล้วก็มีซุ้มอาหารนะครับ ซุ้มอาหารเป็นลักษณะแบบเป็นตูบเป็นตูบเรียงกัน ตื่นเช้ามากก็สิมีคันโชคดีก็มีทะเลหมอกเนาะ
โดยแม่
มีหมอกว่าช่วงนี้
ช่วงนี้น่าจะ
มีมีแต่ฝุ่นบ่
เพราะว่าลมแล้วมันบ่มีน้ำ
เพิ่น บ่ เพิ่นบ่เผาอ้อยวะเฮ้ยคือบ่มีฝุ่นเอ้ยคือบ่มีหมอก ว้าวที่พักของเรา
ตรงนั้นเป็นร้านอาหารตอนเย็นนะคะ ตรงที่ ลูกค้าเดินไปแล้วมันมีบันไดลงตรงนั้น
เจ้าเจ้า เงินแพอ๋อ
ใช่ค่ะเริ่มเปิดห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มหรือลูกค้าจะสั่งมากินหน้าห้องก็ได้ค่ะ
ตอนเช้าเขาส้มวิวหมองใดเขาเบิ่งวิวหมองใดตอนเช้า
ตอนเช้าก็ออกมาดูหน้าห้องเนี่ย
อ่ะ
ถ้าลูกค้าอยากพายเรือก็ไปติดต่อที่ จุดเช็คอินค่ะ ถ้าจะเช่าเรือพาย
อ๋อ โดยโดยโดย
โดยเข้าใจพรุ่งนี้เช้าเช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงนะคะ
ขอบใจ ขอบใจ โอ้โห ลม ลมคักขนาดพี่น้องยางจังเลย แบบโหด โอ้ ลมเข้าหน้าห้องเลย มารอบที่แล้วน้ำท่วม <laughs> มาตอนนี้ล่ม <laughs> มาพอดีเลย อ๋อ เป็นเตียงคู่ โอ้ มีแอร์นะคือจะไม่ได้เปิดหรอกแอร์ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บสัมภาระเดี๋ยวไปขี่รถเลาะกัน ตอนนี้ลมแห้งครับ หนาวความครับพี่น้อง คาดการณ์ผิดนะครับหยิบเสือมาผิดตัว <laughs> ได้เสือแขนกุดมา พื้นที่ตรงนี้เป็น พื้นที่ทางประวัติศาสตร์ทางสงคราม นะครับ ตอนนี้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวละ มองนี้น้ำเป็นสีเขียวมรกต นักท่องเที่ยวหลายอยู่กันนะครับ ข้ามจากนครพนมมาแค่ ประมาณยี่สิบกิโลครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างค้า สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ขนมแล้วก็เสื้อชูชีพ ไปเดินดูข้างล่างแป๊บหนึ่ง อ๋อนักท่องเที่ยวกลับหมดละ น้ำลดลงแล้วนะครับ ผมมารอบก่อนก็คือน้ำท่วมมาถึงตรงนี้เลยครับ จนถึงบันไดเลย ผมมาช่วงเดือนกันยา เอ่อตอนนั้นเขาปิดนะครับช่วงเดือนกันยา บางสุ่มก็เอาลำโพงบลูทูธมาเปิดนะครับ จิบน้ำชา เย็นๆ จิบน้ำมีฟอง สามารถเซาเรือ สามารถเซาเรือพายได้นะครับ ถ้าห้องพักริมน้ำก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ห้องพักที่เขาเซา เมื่อกี้ราคาประมาณเจ็ดร้อยบาทครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพันกีบ สบายดีล่ะน้อย มาลงมาเล่นน้ำวะ โอ้ยอยากอายกล้องก็เป็น <laughs>
สอง
น้องๆมาถ่ายรูป
ถ่ายเดียว
เออถ่ายเดียว บรรยากาศเป็นภูเขาหินปูน ล้อมรอบนะครับ นะครับ น้ำที่ผ่านหินก็จะเป็นสีประมาณนี้ ก็ ฝั่งนั้นก็เช่นกัน นะครับมาเที่ยวจากไทยเหรอครับ
คิดว่ามากับพี่แม็กซ์เหรอ <laughs> มากับพี่แม็กซ์นะ
แม็กแม็กไหน
แม็กผู้ชาย
วันนี้มาเจอเพื่อนอยู่ที่ลาวโดยบังเอิญนะครับเดี๋ยวถ่ายรูป เก็บเป็นที่ระลึกกันหน่อย บรรยากาศนะครับ เมื่อกี้เจอเพื่อนโดยบังเอิญนะครับไม่เจอกัน ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ตอนนี้ปีหกเจ็ดก็ประมาณสิบปีตั้งแต่สมัยตะวันแดงขอนแก่นนะครับ เป็น แฟนเก่าของเพื่อนนะครับ ภูเขาสวยงามเลยนะครับ สมัยสงครามเนี่ยฝรั่ง ใส่สายน้ำ แรงนี่แหละครับ ลำเลียงเสบียงอาหาร ก็เลยเอิ่นว่าท่าฝรั่ง อันนี้ท่าน้ำที่บ้านทอกนะครับ โอ้ทางนั้นมีอย่างเนาะ พูดสูงไปไกลหน่อยพี่น้องพุทธบุญอย่างเนาะ เป็นตะมวนครับ ได้บรรยากาศขนาดเลย วิถีชาวลาวนะครับบ้านทอก หาบน้ำไม่ฮดผักนี่วะ
แม่แหละ
เออเอ้ยแล้วหาบน้ำไม่ฮดผัก
อาบน้ำหดผัก เอาบ้านนอก
ผักปลูกเองเออผักปลูกเอง
ปลูกเอง
ยาก็ไม่ได้ใส่นั่นก็
เอง ยาบ่ได้ใส่
นั่นก็ปลอดภัยแล้วเนาะ
แม่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวเอ่ยแล้วก็ซักเครื่อง
ปลูกเองหดเองบ่ได้ใส่จักอีกบ่มี
น้ำนี่เพิ่นเอิ้นน้ำหยังนะ
น้ำโดน
น้ำโดน
แม่แหละ
ลำน้ำโดน เดี๋ยวเอ่ยแล้วเพิ่นหดผักนะครับ ผักกาดผักซี่ข้าวโพดโอ้มีหมดเลย
มี
ขออนุญาตเด้อ
เอาเลย
สวัสดีอ้าย <laughs> ขอเบิ่งสวนผักน้ำนะ
เบิ่งเลย
โทรศัพท์เขา
แม่นแหละ
โอ้ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน โอ้บัวรดก่อนเนาะ เอามาใส่บัวก่อน
เออ
อู้ข้าวโพด
เออ
ผักขี้หูด นะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นผักหยังนี่ เอาดอกมันไปออมไปผัด
ไปไป
ของภาคเหนือก็มีนะครับภาคเหนือก็เอิ้นผักขี้หูดคือกัน
ผักกาด คนลาวเอิ้นผักกาดตด
ผักกาดต้น
แม่นแหละ กินแล้วมันเป็นสีหึ่นๆปากแต่มันยังน้อย
เออ อ๋อผักกาดตด
อันนี้แล้วมันใหญ่แล้วเอาไว้เฮ็ดแนว
โดย ภาคเหนือของไทยเอิ้นผักขี้หูดนี่
บ่
นี่นี่นี่ น้องเบาถือบ่ได้
คน
<laughs> แต่ว่ามันเป็นต้นผักกาดขึ้นเนาะ
แม่นแหละ มันมันสิเป็นต้นน้อยๆทำอิฐค่ะ
อ๋อโดย
บัดนี้แล้วมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาเอาไว้แนว
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ผักเพิ่นงามคัก
งามบ่มียาซีด
เอ
บ่ง
อนี่ละ
กิน
บัดกินมันจังสบายใจ
บ่ได้ซีดยาเพราะว่าเฮ็ดแบบธรรมชาติ
ครับ โอ้บักแตงเป็นตาหักคัก
หมกแตงหลายได้เอาแม่ซีมปิดเอาซีมเลยเด้อสบาย
เอาเป็นยังเอาเป็นยัง
บ่ได้ว่าหยังได้ละแขกมาแต่ละเทื่อก็ได้ซีมบ่ได้ขาด
ครับ ผักอยู่ท่าฝรั่งเลยลดลงมาน้ำหองขี่เขาไม่เรื่อยเพิ่งมาให้กันเพิ่งเคยมา
บ่ได้มาแต่เทื่อบ่หาด
บ่ครับบ่เคยมาเลย
หาดบ้านทอกเลยนี่
โอ้อันนี้คือบ้านทอกกันบ่
แม่นแหละ
แล้วบ้านนาย่อนี่คือบ้านต่อไป
แม่
โอ้เลี้ยวขึ้นไปทางพุ่น
ไปทางโรงเรียน
อ๋อขึ้นไปทางตีนเขา มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป น้องๆมาอาบน้ำ นะครับ บ๊ายบายสบายดี มาถ่ายรูปสบายก่อนบ่ ถ่ายรูปบ่ โดยโดยโดย น้องๆมาอาบน้ำอยู่ท่าน้ำนะครับ บางคนก็มาซักผ้า โอ้เพิ่นม่วนเนาะทางหุ่นเนาะ
แม่น ม่วนวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วมันหักแนวนี้
โอ้
ถ้าว่าวันแม่ยิ่ง
วันธรรมดาเนี่ยจังบ่อันนี้แม่นบ่
ถ้าวันแม่ยิ่งหรือวันสงกรานต์เนี่ยกว่านี้
วันแม่ยิ่งนี่คือวันจังได
วันที่แปดเดือนสาม
วันที่แปดเดือนสามเป็นวันแม่ยิ่ง
แม่นแหละ
คันวันแม่ยิ่งกับสงกรานต์นี่คากเริ่มเนาะแถวนี่โอ้
แม่นค่ะเพราะว่าเขาลงงานเขาเอาเอาตู้เอาแนวมาหลินมากินเลย
โอ้โดยโดยโดย
แต่ละเสาร์อาทิตย์บ่ได้ขาด
ครับครับครับ
อันนี้เขาหาก็เริ่มลินนี่
สายน้ำธรรมศาสตร์ครับซักผ้าได้สบายดี เจ้าบ่หนาววะ อายคือหนาวแท้ น้ำเป็นจะเย็นเนาะ เดี๋ยวลงไปแช่น้ำน้องก่อน จะเย็นปะ โอ้น้ำเย็นครับ ลำน้ำโดนนะครับแม่น้ำนี่ว่าอันเอ้ยที่มันไหลลงไปท่าฝรั่ง โอ้น้ำเดียวกันนี่เนาะ น้องมารอบก่อนเดือนเก้าน้ำท่วม
เกาแล้วพูดนะ
โอ้ แสดงว่าน้ำสูงครับ เอ้ยเราบอกว่าตอนเช้านี่ ปลาร้ายขนาดเนี่ย
อ๋อ
ลายเต้
สบายดีเอ้ยไปเก็บผักวะ เก็บไปเฮ็ดกินเองหรือว่าเอาไปปลูกเอ้ยหรือเอาไปขาย
วันนี้ละ
โอ้นี่เด้สวนเพิ่น
เออเขาไทยแล้วเอาสลีแล้วนั่นนะ
บักสลีก็งามมาหั่นน่ะบักสลีงามบักแตงงามผักกาดงาม
แรกๆนี่แล้ว ลาย
อุ้ยผัก
ได้ไปโหดมาเศร้าเหี่ยวหมด
โอ้
ป้าคุณก็มีสวนธรรมศาสตร์นั่น
ครับเอ้ย
แตงมาใหญ่
โอ้เออนี่ละมันบ่ได้ใส่ยาถูกต้องแล้ว เออมันจังปลอดภัย ขี้ไก่หรือขี้งัวนี่เอ้ย
ขี้นกกระทา
โอ้ขี้นกกระทา เลี้ยงนกกระทาวะ
ซื้อเอาเลย
อ๋อซื้อ
ซื้อคุณมันนะ
แสดงว่าเพิ่นมีฟาร์มเนาะ
แมน
มีฟาร์มนกกระทา
มาซิมึง
เอาบักแตง <laughs> เอาซิมซิม เอ้ยแล้วใจดีดี ซิมบักแตงนี่บักแตงปลอดสารบ่หาแต่ล่าง อืมตะวันเนาะ
ใหญ่กระตั้นกระตั้น เอาบ่ซิมบ่
โอ้ผักคุณงามผัก
ผักสดเลย ผักสดผักพริก
อืม มื้อแรกเฮ็ดหยังกินเอ้ย
โอ้ยสิแกงหอย
แกงหอย
โอ้ย
บักแตงนี่เฮาไปเฮ็ดหยัง
มากินกับกินลิ้น
โอ้บักแตงมันกินกับ
โอ้ย จ้ำเจียว
ผักบัวเลยบ่มันคือใหญ่ซะ
ผักบัวตลาดเท่าไหร่นี่ค่ะ
โอ้
ซื้อหัวมาปลูก
ใหญ่แห้ง สายน้ำธรรมศาสตร์เลยครับพี่น้อง ข้างบนก็สิเป็นสวนผัก สองขามลำน้ำ สองผักอันสวนผักของไปของมันนะครับ เป็นล้อมไว้ เพื่อนบ้าน เด็กๆน้อยๆก็อาบน้ำอยู่นี่คือกันครับ ซักผ้าอยู่นี่อาบน้ำอยู่นี่ ตอนนี้เพิ่นอาบกันไปเบิดแล้ว โอ้จะเป็นมวนผู้ห้องเพลงก็ได้
กำลังม่วน
ม่วนครับ
ได้กินละม่วนแต่บ่กินละม่วน
เออ
ม่วนกันมีเงินเลย
<laughs>
บ่มีเงินคือไทเฮานี่แหละ
เออบ่มีเงินจะเฮาหรอฮอดพัก
บ่เป็นหยังอยู่จั่งซี้ล่ะม่วนแล้ว
ไหม
มาเอาขนมได้มะ
อาย
เอาขนมได้มะ
น้อย
มื้ออื่นสิมาหยังมื้ออื่น
มามามาอาบน้ำ
มื้ออื่นมาอาบน้ำบ่ อ้ายบ่ได้เอามาหลายเด้ออ้ายเอามาซ้ำนี่
ใจ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นคันมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวคันอ้ายได้มาอีกซื้อมาให้หลายๆเด้อ
ใจ
โอ้น้อง <laughs>